Follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ patch ใหม่ 4.4.0 นะครับผมต้องบอกว่าส่วนตัวผมเนี่ยนะโฟกัสไปที่อีเวนต์อันนี้เลยครับผม 850 ล้านดาวน์โหลดนะครับโดยไอตัวที่เป็น Random Reward เนี่ยของรางวัลแบบสุ่มเนี่ยครับผมเป็นไฮไลท์เลยนะ <laughs> ตอนนี้เนี่ยมีคนเปิดได้ 5 ทอง 10 ทอง และมีคนทักแชทมาบอกนะครับว่าได้ 850 ทองแตกแล้วด้วยเว้ยมีจริงในโลกนี้นะครับทุกคนนะ <laughs> เดี๋ยวในคลิปต่อๆไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะไล่เก็บอีเวนต์แล้วก็เดี๋ยวลองเปิดด้วยตัวเองดูซิว่าผมจะเป็นหนึ่งในผู้โชคดีหรือเปล่านะครับเอาดิแต่ในคลิปนี้นะครับขออนุญาตเปิดตามล่า MSN ก่อนนะครับผมวันนี้แพ็คนี้มาแค่ S นะครับก็คือ Suarez นะครับเพราะว่า MSC ไปมาตั้งแต่แพ็คแรกแล้วนะครับผม Big Time Messi แล้วก็ N เนมามาไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้นะครับ <laughs> ทำไมไม่เอามาพร้อมกันนะ Big Time 3ตัวเลยนะครับแยกกันไปแยกกันมานะครับดีนะในแพ็คนี้ไอ Epic 2ตัวไม่เอาเมสซี่ Epic กับเนมา Epic มาคู่อ่ะโอเคครับวันนี้ได้ภารกิจจากคุณยุทธนะครับผมก็ คืออยากได้ตัวบาซ่า2ตัวก็คือลุยส์ ซัวเรสนะครับผมกับดาวิดบีย่านะครับเนาะกองหน้า2คนนะครับเอ๊ะทำ full team บาซ่าไว้ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับผมลองดูดิครั้งก่อนก็โอ้แผนอะไรครับเนี่ย <laughs> เนี่ยมี Big Time เนมามี Big Time เมสซี่แล้วนะครับ ขาด MSN มันจะครบทีมนะใช่ไหมล่ะอย่าบอกนะว่ามีหลุยส์ซัวเรสด้วยอะครับผมหลุยส์ซัวเรสกับเนมาร่าง Epic นะครับมีปะนี่นะมีปะมีปะมีปะ เดาว่าเนี่ยจะต้องมีนะนี่ฮะเนมา <laughs> เนมาร่างนี้นะครับแล้วก็ซัวเรสร่างนี้นะครับไม่รอดโอ้โห ก็เข้าใจคนที่อยากได้นะครับ MSN พี่โคก็เข้าใจนะค่อยๆแยกมาทำขายนะครับผม <laughs> ถ้าเกิดมาอยู่ในแพ็คเดียวกันเนี่ยต้องจัดสัก300ตัวในตู้นะครับถ้า300ตัวอ่ะสมมติว่าในแพ็คเนี้ยมี300ตัวในตู้นะแล้วมี Big Time เมสซี่ Big Time เนมา Big Time ซัวเรสอ่ะคุณจะเปิดหรือเปล่า300ตัวในตู้นะผมว่ามีคนเปิดเยอะอ่ะเป็น Big Time 3ตัวเลยนะ <laughs> แต่ว่าในตู้มี300ตัวนะเหมาตู้นี่ 20,000 กว่าทองนะครับ 26,000 กว่าทองนะถ้าเหมาตู้อ่ะ <laughs> โอ้โหคิดเป็นกี่บาทนะครับมา เรามีงบอยู่ที่ 11,100 ทองนะครับผมเดี๋ยวดูว่าจะจบที่เท่าไหร่นะครับเป้าหมายคือซัวเรสกับดาวิดบีย่า2ตัวนะครับผมไปครับลุยครับลุยครับ1 2 3ไป ขอเมสซี่เอ้ยไม่ใช่ขอเนมาเอ้ยไม่ใช่ขอซัวเรสถูกแล้ว <laughs> ตบมุกไปมาหลังคาเทาไปเลยจ้า เลเซอร์ไม่มีนะจ๊ะ ฉากเปิดมันเปลี่ยนนะเว้ยทุกคนเผื่อคน แบบตั้งแต่อัปเดตมายังไม่ได้ใช้ทองยังไม่ได้เปิดแพ็คเลยครับฉากเปิดมันเปลี่ยนนะครับผมนี่จะสามารถขายตัว standard ทิ้งได้เลยนะครับนี่ถ้าเกิดว่าคุณอยากขายนะครับผมขายในหน้าจอนี้ได้เลยสมมุติผมขายปุ๊บนี่ขายไปได้เลยนะครับผมก็ select ทีเดียวจบนะครับเหมือนพี่โครู้ใจว่าอยากจะให้เราขายทิ้งนะครับหนึ่งจุ่มแรกผ่านไปยังไม่มาครับ ต่อไปครับหลุยส์ซัวเรส ดาวิดบีย่าหลังคาดำทีเดียวจบเคยมีในโลกนี้นะเว้ย หลังคาเทาอีกแล้ว มาทีละตัวก็ได้ไม่ต้องมาหลังคาดำก็ได้เลเซอร์มา เลเซอร์มาได้ลุ้นหน่อย แหมแต่เสื้อเขียวมาเลยว่ะ เสื้อเขียวก็ไม่ใช่บาซ่าเราต้องลุ้นบาซ่านะครับ พาโบไอมา <laughs> ไม่ใช่ พาโบมาลินเหรอ โอเคไม่ขายกาสนาไม่ขายแล้ววิปิยา บิสเกอร์เลอร์นะครับผมส่วนรีวิวเดี๋ยวจัดให้รีวิวให้นะครับผมใครยังไม่ได้ติดตามช่องบอมสกี้รีวิวนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ช่วงนี้ก็อาจจะเห็นหน้าผมบ่อยนิดนึงนะครับผมก็อย่าเพิ่งรำคาญกันนะครับมีอะไรให้น่าทำเยอะเลยฮะสนุกคนเดียวไม่พอครับต้องลงคลิปแล้วก็ได้พูดคุยได้อ่านคอมเมนต์มีส่วนร่วมกับทุกๆคนนะครับผมว่าเป็นการเล่นเกมอย่างหนึ่งที่ผมสนุกนะครับทำเกมแล้วทำคลิปเล่นเกมไปด้วยแล้วก็ให้ทุกคนได้รับรู้ข่าวสารแล้วก็มาสนุกกันมาพูดคุยกันนะครับเพราะฉะนั้นใครดูอยู่ไม่ค่อยคอมเมนต์ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมชอบอ่านนะครับไป ครั้งที่3ครับหลังคาดำได้จะดีมากเลยนะจ๊ะฮึบแตกกันทีเถอะ สีท่าไม่ดีเมื่อวานก็เปิดแพ็ค ไอดีเอ้ยมีเลเซอร์แต่ว่าไม่ใช่เสื้อบาซ่าครับเสื้อเหลืองๆอีกแล้วเอ้ยเสื้อขาวโอ้โหตาบอดสีเลยวะเนี่ย เดียโก้โลเปส3รอบผ่านไปครับผมแต่ก็ได้ไฮไลท์มา2รอบเลยนะ ไฮไลท์มา2รอบครับเดี๋ยวเราทำยังไงดีวะเราล้างความเกลือ ขออนุญาตเปิดด็อกบาร์นิดนึงนะล้างเกลือนิดนึงครับไม่ใช่ได้ด็อกบาร์นะ ปึ๊บโอเคล้างเกลือไปแล้วเรียบร้อย ต่อไปนะครับถ้าเปิด1การ์ดอ่ะมันจะอยู่แบบกลางจอเลยนะเมื่อกี้แป๊บๆอ่ะเปิดให้ดูอีกรอบเปิดให้ดูอีกรอบถ้าเปิด1การ์ดนะครับมันจะอยู่กลางจอเลยนะถ้าไม่ได้เปิด10เนี่ย แบบนี้นะ มันอยู่กลางจอแบบนี้เลยนะครับและการ์ดมันเริ่มเทิมเลยนะครับผมชัดเจนดีนะฮะเหมือนเราแบบแก่แล้วสายตาไม่ดีนะฮะพี่โกใส่การ์ดใหญ่ๆมานะครับผมถ้าเกิดแบบเปิด1นะแต่ถ้าเปิด10ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องกด cancel หรอกครับพี่กดไปเลยโอเคเข้าใจครับปึ๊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 บมา ขอตัวหนึ่งก่อนเถอะปึ๊บ อะไรวะเดี๋ยวนี้สีมันออกยากจังวะ คลิปที่แล้วก็เปิดไปกว่าสีฉากอัศจรรย์จะออกอ่ะ อัศจรรอหันกรันยอเฮ้ย กี่จุ่มแล้ววะเนี่ย3รอบแล้วเหรอ3รอบแล้วเหรอวะ สีท่าไม่ดีแล้วครับสีท่าไม่ดีแล้ว3รอบผ่านไปนะครับผมไวเหมือนโกหก3หรือ4วะเอ้ย4รอบแล้วดิ4รอบครับได้การ์ดไฮไลท์ไป2ตัวนะครับซัวเรสร่างนี้ Goal Poacher นะครับผม booster สีชมพูนะเพราะว่าเป็น big time นะครับค่าพลังเต็มที่ไปสูงสุดอยู่ที่107เลยนะครับทุกคนโอ้โหแล้วจะไม่ให้อยากได้ร่างใหม่ได้ยังไงนะ Phenomenal Finishing แล้วได้ข่าวว่าเรื่องของการเปิดโหม่งจะโดน nerf ไปด้วยเนาะคือการโหม่งอาจจะไม่ได้เดิน nerf หรอกครับผมแต่อาจจะ nerf ตัวเปิดไงต้องเป็นตัวที่มี pass ดีๆอะครับไม่งั้นเนี่ยเปิดย้อนหลังเปิดไม่ตรงหัวคนโหม่งก็โหม่งยากนะครับผมใครเป็นสายเปิดโหม่งนี่ก็มีร้องนิดนึงนะครับมีแอะแอะนิดนึงนะครับผมใช่ไหม <laughs> ไป ขอสักทีแต่ขอได้แล้วครับครั้งต่อไปจะเป็นครั้งที่5หมายความว่า1ใน3นะครับที่เราเปิดเพราะฉะนั้นตามอัตราส่วนแล้วมันต้องมาสัก1ตัวได้แล้วล่ะมันต้องมาสัก1ตัว เบื่อสีเทาว่ะ สีเทามารัวๆเลยฮะ โอ้ย เลเซอร์ก็ไม่มา เบอร์10ลามอันซูฟาติ อันซูฟาติเนี่ยในเกมยังอยู่บาซ่าอยู่เหรอ โอ้ย5ครั้งผ่านไปแล้วครับทุกคนเอาไงดีวะออกไปข้างนอกบ้างออกไปเปิดข้างนอกบ้างครับ ทองลดราคาโปรลดราคามันล่อตาล่อใจครับทุกคนนี่นะโปรลดราคาครับปึ๊บไหนลองเข้าไปดูสิราคาลดลงเหลือเท่าไหร่บ้างปึ๊บปึ๊บอ๋อซื้อหมดแล้ว <laughs> จัดมาหมดแล้วโปรลดราคาจัดมาหมดแล้วนะครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ใหม่อีกทีนึงเปิดข้างนอกแบบนี้บ้าง กดเลยไม่ต้องกดยกเลิกเยอะกดไปเลยเดี๋ยวมันก็แตกเอง อะไรวะ ทำไมมันเทามันเยอะจังวะมันไม่ออกสี เมื่อก่อนมันจะมีแบบ เลเซอร์เลเซอร์ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนโอ้โหเปลี่ยนเป็นเขียว เมื่อก่อนข้างนอกอ่ะ ข้างนอกมันจะมีแบบว่าอัศจรรย์ สนามสีหลังคาสีน้ำเงินสีม่วงนะครับแล้วก็กลายเป็นสีเทากลายเป็นสีเกลือบ่อยนะครับ แต่ครั้งนี้รู้สึกว่าสีเทาบ่อยเหลือเกินนะครับปึ๊บ ไฮไลท์เพิ่มมาอีก1ตัวครับตายแล้วฮะ6รอบแล้วครับยังไม่มาสักตัวเลยฮะถ้า Big Time ซัวเรสมาเนี่ยมันจะต้องเป็นฉากดีใจผู้แตกใช่ป่ะ Big Time มันต้องเป็นผู้แตกนะครับผม กดเลยอย่าคิดมากไม่ต้องมีหรอกทรงสูตรมันอยู่ที่ใจมันอยู่ที่ดวงปึ๊บปึ๊บไป ฮึบ เฮ้ย แล้วสังเกตแล้วมันเทาล้วนๆเลยนะเว้ย ไม่มีสีน้ำเงินไม่มีสีม่วงอะไรเลยเหรอ อัพ patch ใหม่นี่เปิดแพ็คนี่พี่โคมีปรับลูกเล่นอะไรเพิ่มหรือเปล่าวะ ปรับเอฟเฟกต์ปรับอะไรเงี้ยนะซามูเอลเอโต้เอ้ยมาซามูเอลลีโน มันผิดปกติแล้วครับมันผิดปกติแล้วฮะเหลือตายแล้วเหลือ 4,000 เหลือ 4,000 ในตู้เหลือ80ตัวครับในตู้เหลือ80ตัว ต่อลงตอเลสไม่มาบียงบีย่าไม่มาครับ เลทออกนี่ฮะเลทออก5ดาว15ตัวนะครับมันก็ไม่ได้บอกเป็นเปอร์เซ็นต์หรอกนะคือมันเอามาคำนวณเป๊ะๆไม่ได้นะครับเราไม่รู้ว่าข้างในมันเป็นยังไงบ้างนะครับผม โอ้ยไป ขอนาทีเถอะฮึบอะไรวะ หลังคาเทาตลอดทุกแมตช์เลยอะ แต่ก็มีแค่สีเขียวข้างในแล้วรอเปลี่ยนสีเหรอ แล้วไม่เปลี่ยนสีด้วยนะเพราะว่าเสื้อขาว โอ้โห เอนดิก การ์ดไฮไลท์ อะไรวะเฮ้ยมันสีหลังคาเทารัวๆรัวๆรัวๆเลยอะหลังคาม่วงหลังคาน้ำเงินหายไปเลยเหรอ patch เนี้ยคือจะเกลือก็เกลือไปเลยก็ดีนะก็มองในมุมหนึ่งก็คือดีไม่หลอกตานะครับ ยังไม่ได้สักตัวเลยว่ะเป้าหมายแล้วเอาแค่2ตัวนะครับก็คือดาวิดบีย่ากับลุยซัวเรสซัวเรสเป้าหมายเบอร์1นะครับบีย่าเป้าหมายเบอร์2ตอนนี้เรายังไม่ได้สักตัวเหลือ 3,900 นะครับ 919 92 18 93 27 94 36เหลือได้เปิดได้4จุ่มนะฮะ4จุ่มจะมาสักจะได้ครบ2ตัวหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้มีเสี่ยวแล้วว่ะตรงนี้เผื่อใครไม่เคยแปลนะครับจะแปลให้ฟังนะครับผม Payment Confirmation นะครับยืนยันการชำระนะครับผม <laughs> เซ็นสัญญานักเตะ10คนนะครับโดยใช้ eFootball Coin เพื่ออะไรนะ Special Player List นะครับผมจนกระทั่งวันที่24 เดือน 4 ปี 2025 นะครับก็คือแพ็คนี้หมดวันที่24 เดือน 5อ้าวมีอะไรให้กดอ่านด้วยไหมมีรายละเอียดให้อ่านด้วยว่ะปึ๊บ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 มากด cancel อะไรก็ว่าไปนะครับมันมีให้อ่านนะ Product Detail อ๋อกดตรงนี้ก็ได้นะครับ เนาะเขาเรียกว่าหมายเหตุไม่ค่อยมีคนอ่านนะครับเดี๋ยวผมจะว่างๆจะแปลให้ฟังนะครับ <laughs> อันนี้ไม่ว่างแล้วขอตัวหนึ่งเถอะพี่โคจ๋า ฮึบ <laughs> หูแตก มันต้องงี้ มันต้องงี้ มาแล้วครับซัวเรสอย่างน้อยๆซัวเรสมาแล้ว โอ้โห ในที่สุด MSN ก็เข้าที่เข้าทางครบ3ตัวสักทีหนึ่ง ทำไมไม่ทำมารอบเดียวทำไมไม่ทำมาแพ็คเดียว เหมากันไปกี่แพ็คแล้วกับคำว่ามันต้องมีของมันต้องมี มันน่าเจ็บใจมีทั้ง epic มีทั้ง big time มา โอ้โหแล้วมีออร่าเท่ๆนะการ์ดมีออร่าด้วยนะครับแบบว่าออร่าสีส้มๆ epic ก็มีนะ epic ก็มีออร่าสีฟ้าๆเขียวๆนิดนึงนะครับ โอเคได้มา1ตัวแล้วครับผมแต่เป้าหมายเรายังมีที่ดาวิดบีย่าอีกนะครับเดี๋ยวขอลองใส่ทีมนิดนึงเท่ๆที่สวยแหม MSN ถ้าดีใจกอดคอกัน3คนต้องมานะปึ๊บเดี๋ยวจัดรีวิวให้รับชมกันนะครับแยนโคเลอร์ออกไปก่อนนะนี่โอ้อยู่ไกลกันนิดนึงครับไม่เป็นไรถือว่าอยู่ด้วยกันแล้วนะครับอยู่สนามด้วยกันแล้วนะครับปึ๊บก็ไปโอเคถ่ายรูปหน่อยเดี๋ยวปุ๊บโอ้โหอย่างเท่ <laughs> ไอ้ข้างขวาเห็นไม่หมดนะเพราะว่าผมปรับภาพผมปรับย้อนมานิดนึงเพราะว่าผมเลื่อนหน้าจอไปนะครับเดี๋ยวเลื่อนกลับมานิดนึงเลื่อนกลับมานิดนึงอะจึ๊บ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 เออจึ๊บเออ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 ไม่เห็นอยู่ดีเอาประมาณนี้แค่นี้พอผมว่าฉากมันยาวนะมือถือมันยาวนะครับมือถือมันยาวมันไม่ใช่แบบอัตราส่วนตามภาพจริงใน YouTube นะครับโอเคเรายังอยู่ที่บีย่าอีกหนึ่งตัวนะครับผมโอ้แต่กลัวจะไปตอนนี้เหลือ60ตัวครับ1ใน3กับ 3,000 ทองก็3รอบนะครับจะมาปะวะลุ้นเหมือนกันนะมาถึงขนาดนี้แล้วผมว่ามันต้องได้นะมันต้องได้ตาต่อไปนี่แหละตาต่อไปนี่แหละฮึบ เขียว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 แล้วก็เปลี่ยนเป็นทองทองแล้วก็เป็นบีย่าจบแยกย้ายกินข้าว ใช่ป่ะเขียวแล้วเปลี่ยนเป็นทองไม่ใช่แล้วว่ะ ไม่ใช่เสื้อบาซ่าแล้ว เสื้อฟ้าเสื้อน้ำเงิน เฮือ คอนเนสมี่ ใช่ป่ะไม่รู้ โทมัสปาเต เฮ้ย เหลือ 2,001 ครับ 919 92 18 ได้อีก 2 จุ่มในตู้เลย50 ตัวก็คือ2 1ใน 3 นะครับ1ใน 3 นะจริงๆต้องได้อีก 1 ตัวในเนี้ยเท่าทุนจะต้องได้อีก 1 ตัวนะครับผมขอดาวิดบีย่าหน่อยครับ ปุ๊บ จบเลยบีย่า เฮ้ยเขียวอีกแล้วว่ะ โอ้โห มันต้องให้ลุ้นข้างในวะ เขียวแล้วขอเลเซอร์ บาซ่า เบอร์เสื้อบาซ่า บาซ่าป่ะบาซ่าเปลี่ยนสีดิเฮ้ย ไม่เปลี่ยนสีวะ พาโบไอมา <laughs> มันเสื้อมันเหมือนบาซ่าเลยไม่ใช่บาม่าไม่ใช่พาโบไอมานะครับผมไอมาออลอส ออดอสออสนะครับ ตายแล้ว1,100 1,200ครับในตู้เหลือ40ตัวโอ้โหเหลืออีก2ตัวกายแล้วตายแล้วขนาดมาขนาดนี้เหมือนแบบจนตอกจำใจว่าต้องไปต่อนะครับผมถ้ามาขนาดนี้แล้วขอตอเลสด้วยได้ปะนะขอตอเลสด้วยเลยหลังคาดำนะครับจบนะโอ้โหไฮไลท์เหลือ1 2ตัวโอ้ไฮไลท์ออกเยอะมากครับทุกคนไฮไลท์เหลือ2ตัวนะครับรอบนี้รอบสุดท้ายนะครับ900สุดท้ายนี้นะครับผมขอหลังคาดำนะถ้ามาขนาดนี้แล้วขอตอเลสมาด้วยทั้งที่ตอนแรกก็อยากได้แค่ดาวิดบิยากับหลุยส์โซเลส2ตัวนะแต่มาขนาดนี้แล้วเนี่ยขอตอเลสแถมมาด้วยแล้วกันนะครับผมไปครับ900นี้ขอหลังคาดำนะพี่โคจ๋าพี่โคสุดหล่อพี่โคสุดน่ารักพี่โคที่แสนดีพี่ชายที่น่ารักมาเลยครับหลังคาดำสู้ตายไว้กรีดโอ้ หลังคาก็ไม่ดำเขียวก็ไม่เขียวด้วยเลเซอร์ก็ไม่มีด้วย บาซ่าปะไม่ใช่ โอ้อเล็กซานเดอร์ซอลอต โอ้อะไรวะ เหลือ30ตัวในตู้แต่ดีนะที่ตัวที่แตกนี่เป็นหลุยส์ซัวเรสนะครับเฮ้ยเหลือ300ทองว่ะปาฏิหาริย์บ้านดอนจะมีปะวะเนี่ย300ทองครับเหลือ30ตัวโอ้โห อะไรวะคือสังเกตไหมว่าเปิดไปเนี่ยไม่มีหลังคาเขียวเลยนะครับไอ้หลังคาม่วงก็ไม่มีนะ หลังคาม่วงหลังคาน้ำเงินเมื่อก่อนเนี่ยหรือพี่โคเอาออกวะใครเปิดแพ็คแล้วยังเห็นหลังคาม่วงหลังคาน้ำเงินบอกทีนะครับคอมเมนต์บอกทีนะที่ผมเปิดมารู้สึกว่าถ้าผมจำไม่ผิดคือมีแต่หลังคาเทานะครับหรือไม่ก็พุแตกเป็นซัวเรสไปเลยหรือไม่ก็หลังคาเขียวหลังคาเขียวมีอยู่นะหลังคาเขียวเหลืองอะนะเพราะว่าในคลิปที่แล้วผมเปิดหลังคาเขียวเหลืองอยู่นะครับ แต่คลิปนี้มีแต่หลังคาเทากับพุแตกนะครับ อันนี้เปิดทีละครั้งนะครับเปิดทีละร้อยนะฮะ เปิดทีละร้อยหลังคาเทา แล้วก็จะเป็นการ์ดใหญ่ๆแบบนี้นะครับเต็มจอ ปึ๊บเข้าไปเต็มจอแบบนี้เลยนะครับนี่เป็นเอฟเฟกต์ใหม่นะฮะแล้วก็อีกร้อยหนึ่งครับปาฏิหาริย์บ้านดอนร้อยนี้เพื่อเธอฮึบ เทาอีกแล้วว่ะ ปกติผมจะดวงดีนะร้อยสุดท้ายอ่ะ <laughs> คุยกัน ปกติร้อยสุดท้ายผมจะดวงดีนะเว้ย นะ100สุดท้ายครับ ในตู้เหลือ28ตัวโอกาสก็ประมาณสัก กี่เปอร์เซ็นต์วะน่ะ 4-5% มั้ง ใช่มั้งไปแล้วร้อยสุดท้ายครับไปหลับตา ค่อยๆมอง เทาอีกแล้วเนี่ยหลังคาเทาหมดเลยว่ะ ไม่มีม่วงไม่มีน้ำเงินให้เห็น โอ้ ไอ้ตายเดี๋ยวพักพวก แล้วมาเหลือในตู้เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่27ตัวในตู้นะครับ27ตัวในตู้เนี่ยคือแล้ว epic เหลือ2ตัวแบบนี้เนี่ยเหมือนกลายประมาณว่าให้เราคือเหมือนบังคับให้เราไปต่อนะคือถ้าเกิดว่าตอนแรกไม่ได้อยากได้ตอเรสผมว่ามาขนาดนี้ก็คงต้องอยากได้ตอเรสไปด้วยนะครับเสียดายนะมันมาขนาดนี้แล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะลึกไปแค่ไหนนะครับผมโปรลดราคาทองที่เติมมา สู้ๆกันต่อไปครับอ่ะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวจัดรีวิวให้ทั้ง3ตัวไม่รู้ว่าจะทำครบทั้ง3ตัวหรือเปล่านะครับทุกคนแต่โซเลสแต่จะทำให้แน่นอนนะครับก็สู้ๆครับใครยังไม่ได้เปิดก็ขอให้โชคดีอย่าได้เกลือนะครับก็ประมาณนี้ขอไปด้วยนะครับ <laughs> แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave.